ไปไอ้นั่นนะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังเข้าสู่ งาน Motor Expo สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม ตอนนี้เราเข้าทางประตู สาม นะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูแล้วกันว่า ณ ตอนนี้ Motor Expo ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เราจะเดินดูตามบูธไปเลยละกันนะจ๊ะ บูธ Honda ครับ นี่ Honda ตัวนี้มีตัว Hrv ตัวใหม่มานะครับผม โอ้โห โดนลุมเลยนะ โดนลุมเลย แต่ว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัว Civic ที่รุ่นเก่านะ
เออแฮชแบ็ก
นี่น่าจะเป็นตัว Civic รุ่นเก่านะครับผมนะ น่า น่าจะเอามาทำ ทำโปรโมชั่นมากกว่านะครับผม น่า น่าจะเอามาทำโปรโมชั่นสำหรับ Civic Hatchback ตัวนี้เนี่ย ยัง ยังเป็นไฟเก่าอยู่นะครับ นะ เฮ้ย บี อาร์ วี ว่ะ บี อาร์ วี แปดแสนสามนะครับผมนะ นี่ตัว Hrv ครับ สีสวยนะ นะ เป็น อี เอช อี วี นี่ นี่
ต้องต่อคิวขึ้น
นี่คือต่อคิวขึ้นไปดูนะครับผม นี่คือต่อคิวขึ้นไปดูครับ
มันเป็นโครอ่ะ
เนี่ยครับนะ เอ้ย สวย เอ้ย สวยว่ะ เออ น่าสนใจ น่าสนใจสำหรับตัว Hrv ตัวนี้ อ้าว ก็นี่ก็ด้วยเนี่ยนะ เนี่ยครับ เฮ้ย ใช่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  นี่ นี่แหละก็ตัว Hrv เหมือนกัน
ติดเวทีเลย
เนี่ย โอ้โห ดูดิ เป็น shimmer ด้วยครับ เนี่ย เป็น shimmer ว่ะ เออ สวยสวยสวย ข้างหลังครับ Hrv ครับ ตัว ตัวนี้ครับ นี่ อ่า ไป ดูนี่ โอ้
ไม่มี
โอ้ มันเป็นชุดซ่อมยางอะเนอะ แล้วไม่มีชุดซ่อมยางด้วย ด้วย ด้วยป่ะ เนอะ เออ นะครับผม แล้วก็ เป็นโช้คเฉยๆด้วยซ้ำครับเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน หรือว่าดูตัวท็อปมั้ง ตัว ตัวท็อป อันนี้คือ เก้าแสนเจ็ดเก้าพัน เฮ้ย สวยว่ะ เนี่ย สวย สวยไหม สวยไหม นะ แต่เดี๋ยวค่อยเรา ถ้าเราสนใจเราค่อยไปลองที่ศูนย์แล้วกันครับผม ยังมีศูนย์ยังเยอะตั้งแยะนะครับผม สำหรับเจ้า เจ้า Hrv นะ นะครับ เราคนมันเยอะเกินอ่ะ เออ มัน มันเดี๋ยวมันจะโซเชียลไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะขอปลีก ปลีกตัวไปก่อนแล้วกันนะ อันนี้คือเจ้าซิตี้ครับผม เจ้าซิตี้ตัวใหม่นะ คนมันเยอะเกิน คนมันเยอะเกิน มันไม่โอ ไม่โอ ไม่ค่อยโอครับ นะ นี่ตัว Accord สีใหม่ครับ โอ้สวย สวยว่ะ นี่ครับผม หนึ่งจุดห้า ครับ เฮ้ย โอ้ นี่ตัวท็อป ตัวท็อป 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 ตัวนี้เป็น Accord อี เอช อี วี ครับ นี่ ล้านแปดครับผมล้านแปดตัวนั้นสวยกว่าตัวนั้นสวยสวยกว่า นะล้านแปดครับตัว H E V นะ นะจ๊ะ ตัวนี้เป็น น่าจะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า นะซึ่งแน่นอนราคามันเครื่องหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งจุดห้าเทอร์โบป่ะ มั่วเออมั่วไม่ได้ดูใช่ บอกมันสีสวยตามตามตามที่เขารีวิวอ่ะเออที่ตาม หลายๆท่านรีวิวให้ชมอะครับ หนึ่งล้านห้าครับ หนึ่งล้านห้าเนาะ เฮ้ยสวยว่ะ สวย สวยสวยสวยป่ะ เออเออใช่ เนี่ยครับ Accord หนึ่งจุดห้าครับ สีเบาะก็สวย นี่ดูข้างในครับอ่ะเราไปดีกว่านะเพราะว่าเราทีทีแรกเรากะจะมานั่งลองนั่งซีวิก ไม่ไหวครับผมบูธ Honda นะเราขอจากกันไปตรงนี้ก่อนแล้วกันครับ คนเยอะเกินครับ